มือไม่พายก็อย่าเอาเท้าราน้ำ ตึกตึกตึกคือขอทางหน่อยเนาะอาที่ว่าต้นไม้นี่วางไว้ตรงไหนเนาะเอาไว้ตรงนั้นเลยจ้า ชุดที่สั่งตัดไปเอามาแล้วใช่ไหมยูริเอาไปไว้หลังร้านเลยนะ ได้จ้ะค่ะ ที่ว่าช่วยดูแบบร้านหน่อยสิครับ ใช้สีนี้ดีไหมอาที่ว่า อ๋อดีดี ที่ว่าดูนี่ที่ว่าดูนี่ด้วยจ้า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  เออทำไมการเป็นหัวหน้ามันเหนื่อยขนาดนี้อ่ะ เป็นหัวหน้าก็ต้องรับผิดชอบเยอะแบบนี้ละค่ะ โอ้ยไม่น่าเลย เหี่ยวเป็นลิงซอมบี้แบบนี้ก็พักสักหน่อยสิ แล้วนี่โรซารี่หายไปไหนอ่ะ ไปติดต่อแม่กาเซียนะ พอดีต้องขอคำแนะนำเรื่องการคั่วกาแฟน่ะ โอ้โหคั่วมือเลยเหรอคะใส่ใจน่าดู ก็ไม่ได้ตั้งใจจะคั่วแบบนี้หรอก แต่บังเอิญเครื่องคั่วที่ชมรมนั้นพังน่ะสิ เอ๊ะ เครื่องคั่วพังเหรอคะ เอ่อ ดูประจวบเหมาะไปหรือเปล่า ก็ฝีมือดีลิงการสมองบวมไงล่ะฉันเอาเครื่องคั่วกาแฟไปคั่วป๊อปคอร์นน่ะสิ เธอจับอะไรก็พินาศทั้งนั้นแหละ เออเออฮะ เกาไม่รู้ เกาขอโทษ พอดีเลย ฉันต่อสายแม่กาเซียได้แล้ว เราจะได้คั่วกาแฟกันสักที สวัสดีจ้าเด็กๆ สวัสดีค่ะ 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 สงสัยการคั่วตรงไหนก็ถามป้าได้เลยนะจ๊ะ เอ๊ะ ว่าแต่กาเซียไม่ มาเหรอจ๊ะ เออยังไม่เห็นเลยค่ะ เฮ้ย เอาเถอะ เรามาโฟกัสเรื่องการคั่วกาแฟดีกว่า ค่ะ พอดีหนูค้นข้อมูลมานิดหน่อยด้วยค่ะ ว่าการคั่วแบ่งได้สามประเภทใหญ่ใหญ่คือ การคั่วอ่อนที่จะให้สีน้ำตาลปานกลางสีอ่อนๆมีกลิ่นหอมอ่อนๆและรสฝาดเจอเปรี้ยว การคั่วกลางจะให้สีน้ำตาลเข้มขึ้นกว่าแบบแรกและมีผิวมันหรือผ้าแพร ซึ่งคนอเมริกันนิยมแบบนี้ การคั่วแบบเข้มจะให้สีน้ำตาลเข้มน้ำตาลดำมีรสชาติเข้มข้นเหมาะสำหรับชงเอสเปรสโซ่ ใช่แล้วจ้ะ แล้วกลิ่นนี้ยืนยันว่าหนูมาถูกทางแล้วจ้ะ เอ๊ะ ได้กลิ่นเหมือนถั่วคั่วเลย แล้วก็ต้องคนให้ได้ระดับความร้อนทั่วถึงด้วยใช่ไหมคะ เก่งมาก แล้วก็ต้องคอยสังเกตสีของเมล็ดกาแฟด้วยนะจ๊ะ อุ๊ย สีเริ่มเปลี่ยนแล้ว สีของการคั่วแบ่งได้คร่าวๆเจ็ดระดับ ซึ่งแต่ละระดับก็เหมาะกับกาแฟแต่ละแบบสำคัญมากนะจ๊ะ อยากได้แบบไหนก็ลองเลือกดูเอานะจ๊ะ การคั่วเมล็ดกาแฟถือเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งที่มีผลต่อรสชาติของกาแฟเลยก็ว่าได้ ซึ่งการคั่วจะมีหลายระดับ และในแต่ละระดับจะมีสี กลิ่น และชื่อเรียกเฉพาะต่างกัน ซึ่งจะเหมาะกับกาแฟแต่ละแบบต่างกันออกไป แบบที่หนึ่งสีซินนามอน แบบที่สองสี light แบบที่สามสี city หรือ medium สี fruity สีที่ห้าสี dark สีที่หกสี fresh สีที่เจ็ดสีอิตาเลียน อะกาเซียมาพอดีเลย สวัสดีจ้า มาแล้วเหรอลูก มาช่วยเพื่อนๆ คั่วเมล็ดกาแฟของบ้านเราสิ ฮึตึกตึกเออโดนมือซะแล้ว อย่าไปถือสาเลยจ้ะ คือเขาก็งี้แหละ มีโลกส่วนตัวสูง เอาแต่หมกตัวเขียนอะไรอยู่ก็ไม่รู้ หมับพรึบหมับ ป้าเองก็ดีใจมากที่กาเซียยอมร่วมกิจกรรมกับพวกหนูนะ ยังไงก็ช่วยดูแลหน่อยนะจ๊ะ ตายจริง ป้าต้องไปประชุมแล้วล่ะ ขอตัวก่อนนะ มีอะไรก็ติดต่อมาได้เลยนะจ๊ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณป้า ขอบคุณมากค่ะ ปึ๊บ คุณแม่กาเซียนี่ใจดีจังเลยนะ แถมยังดูห่วงห่วงคุณกาเซียด้วย นั่นสิ แล้วทำไมกาเซียถึงดูไม่สนิทกับคุณแม่เลยนะ เธอก็ได้ยินแล้วนี่ยินนั่นน่ะเป็นคนเก็บตัวน่ะ มันก็ใช่นะ แต่ฉันว่ากาเซียที่นั่งเขียนนิยายคนเดียว ดูเหงาๆยังไงก็ไม่รู้แต่แล้วยังไงล่ะ เอาแต่เขียนอะไรก็ไม่รู้ แทนที่จะมาช่วยพวกเราเตรียมงาน ตึกเฮ้ยพูดแล้วก็ขึ้น สงสัยต้องคุยกันหน่อยสมั้ง เดี๋ยวก่อน ปัง นี่ เธอ อย่ามัวแต่เขียนนิยาย งานจะเริ่มพรุ่งนี้แล้วนะ มาช่วยกันหน่อยสิ ก็บอกไปแล้วไงว่าจะให้แค่คำปรึกษาน่ะ แล้วก็ฉันจะไม่ยุ่งกับกาแฟเด็ดขาดไงอุ้ย นี่พวกเราทำงานกลุ่มกันอยู่นะยะ มันใช่เวลามันนั่งเขียนนิยายที่ไหนฮะ ถ้าไม่คิดจะช่วยแล้วก็อย่าทำตัวเกะกะ ปัง นั่งเขียนนิยายเฉยๆ มาหาว่าเกะกะ งั้นฉันไปก็ได้ เฮ้ย แล้วแบบนี้ วันจริงจะไหวไหมเนี่ย แต่ฉันว่าถ้าพูดดีๆเขาก็ช่วยเรานะ คนที่เขาคิดจะช่วยไม่ต้องรอคนอื่นบอกหรอกอย่าใจเย็นกันนะคะทุกคน อย่าไปถือสาเขาเลยนะคะ ถึงเขาจะทำอะไรแปลกไว้บ้าง แต่ที่ผ่านมาเขาก็ให้ข้อมูลดีๆกับเราตลอด ไลลาว่าคุณกาเซียคงกำลังพยายามช่วยในแบบของเขา เพราะงั้นให้โอกาสเขาหน่อยนะคะ ไลลา เฮ้ย เอาที่เธอสบายใจแต่แต่อย่าให้งานพังล่ะ ค่ะ ถ้างั้นไลลาจะไปคุยกับคุณกาเซียเองค่ะ เอาสิเดี๋ยวฉันไปด้วย ที่ว่าอยู่ช่วยทุกคนที่นี่ดีกว่านะคะ เอ๊ะ เอางั้นเหรอ ที่เหลือไลลาจัดการเองค่ะ โน้ตบุ๊กจบแล้วค่ะ